น้ำราสเบอร์รี่น่ากินจัง
สวัสดีค่ะ แล้วสวดมนต์เสร็จแล้วพี่ก็สวดคาถานี้ค่ะ
น่ากินใช่ไหมล่ะ
ชื่อว่าคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะ
น้ำราสเบอร์รี่ปั่นหนึ่งแก้วของเธอ
นี่เป็น
และอีกแก้วของฉัน
มีคาถาแบบนี้นะ
โอ้
ขอแบ่งบุญให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะ
อร่อยจัง ผมขอเอาไปดื่มในสระน้ำได้ไหมฮะฟอส
ก็ดีนะบิง
ถ้าใครสนใจอยากได้คาถานี้ฟรีๆไปสวดนะคะ เพื่อสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองแล้วก็ค้าขาย
สวัสดี
ทำให้ค้าขายดีมีความสุขนะคะ
ฉันกับฟอสซื้อไอศครีมมากินกันแต่แล้วก็มีกบกระโดดลงไป
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะคะ แล้วก็
ในสระน้ำแล้วว่ายขึ้นมาไม่ได้
คาถาพระพุทธเจ้าน้ำ
ฉันก็เลยเอาถังน้ำไปตักมันขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมันกลับบ้านที่ท่อ
อันนี้คือการแผ่บุญค่ะ
แต่ว่า ไอศครีมของพวกเราก็โดนแสงแดดส่องจนละลายหมด เราเลยไปเอาราสเบอร์รี่กับน้ำแข็งใส่ลงไปในเครื่องปั่น
ที่นี้ก็เขียนอะไรไว้หมดเลยนะคะ นี่คาถาเงินล้านนี่คือ
แล้วก็ได้น้ำราสเบอร์รี่ปั่นแสนอร่อยออกมา
คาถา
ถ้าเธอซื้อไอศครีมมากินเธอต้องรีบๆกินมันนะ
ค้าขายดีอะไรลูก
ก่อนที่มันจะละลายไปหมด
ทำไม เป็นยังไงไปจะอะไรนี่
เขาชอบกินไอศกรีมมากเลย
กินโจ๊กไหมไม่ทำโจ๊กเรียบร้อยแล้วกินโจ๊กไหม
อร่อยชื่นใจดูแล้วเข้าฟอบ
เอาโจ๊กลงมาเลยลูกบนตู้เย็นเร็ว
โคโค่หวัดดีบิงว่าไงชาลี
ข้าวเหนียวหมูปิ้งไปไหนเราบีมทำไมไม่กินอ่ะ
หมดแล้ว บูบูจุง่ายดี
ไปเอาของน้องมาน้อยนิดเดียวลูกเร็ว
สวัสดีบิง
เร็ว กินตัวเองกินเยอะแล้วไปเลิกเล่นได้แล้วเลิกเล่นแล้วเนาะ อ่ะพี่จะมาทำคลิปนี้ค่ะนะคะ
ไม่เป็นไรแหละ
อธิษฐานจิตนะทุกคนยกตัวอย่างเช่น ทุกคนอยากได้อะไรไปขายนะแบ่งบุญนะคะ ให้สิ่งที่ตัวเองมีนะ
วาดรูปบนฝาผนัง
สิ่งที่ไม่เคยทำมาได้ยกอย่างเช่นเรา
ณที่แห่งหนึ่ง ไม่ไกลมากนัก
อยากจะเอาของเล่นนะคะที่มีอยู่ในบ้านใช่ไหมคะเพื่อนๆลองใช้เคล็ดลับนี้ดูค่ะ
บิงกับซูน่ากำลังวาดรูปกันอยู่
เวลาทำบุญทำทานสวดมนต์อะไรแล้วก็ แบ่งบุญให้เขานี่ไม่ได้เอาไปขายเราจะมาให้เคล็ดลับเฉยๆนะนี่ของลูกพี่นิดนะคะ
วาดรูปบนฝาผนัง
ของเล่นที่เรามีเนี่ย ถ้าบางทีมันเยอะไปเราไม่ได้ใช้เอาไปขายก็ได้ตังค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะบิง ฉันขอให้ซูน่ามาช่วยวาดจิตรกรรมฝาผนังสวยๆตรงนี้เองแหละ
ครับกินข้าวเหรอ ให้เราขอบคุณบอกรักเขาแล้วก็คุยกับเขาค่ะแล้วเราก็
ฉันวาดรูปท้องฟ้าอยู่
อ๋อ
เอาไปเขาไปขาย
วาด
เราเชื่อหรือไม่เขาจะขายได้ค่ะนะคะจะมีคนมา
หรอ แล้วมีต้นไม้ต้นใหญ่เลยด้วยนะ
รับเข้าไปอยู่ด้วยนะคะ
เธออยากใช่ไหมบิง
ของเล่นต่างๆเนี่ยค่ะมันจะเป็นไดโนเสาร์อะไรก็ช่างที่เพื่อนๆมีแล้วมันไม่
โอ๊ยใช่ฮะผมใช่ฮะฉันกำลังวาดรูปของฉันอยู่ตรงนี้เธอไปวาดด้านโน้นนะ
ลูกไม่เล่นแล้วก็เอาไปขายก็จะได้ตังค์มานะ ถ้าใครที่จำเป็นต้องหาตังค์เนาะเราเอาไปขายพื้นที่นั้นๆแหละที่มีคนเดินพลุ่นพล่านเยอะๆนะก็ลองไปขายตรงตามพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ลองดู
อ้าว อ่า แล้ว เธอคิดว่าจะวาดรูปอะไรเจ้ากระต่ายน้อย
นะทุกคน เอา สาดสักผืน
ผมจะวาดสีรุ้งดีกว่าฮะ
ไปปูตรงไหนที่มันไม่ได้มีที่ว่าเทศกิจเขาจับอะไรเงี้ยหรือแบบเป็นตลาดนัดก็ได้เสียค่าเช่าที่ก็ต้องยอมเสีย
โอ้ ฉันวาดหญ้าด้านล่างนี้ดีไหมซูน่า
เอาไปขายในราคาที่แบบว่า
ทำได้นะ
คนอื่นก็สามารถซื้อของเราได้อะนะ5 บาท10 บาท20 บาทหรือ
โอ้ระวังถ้าตัวสีเหลืองมันเยิ้มละบิงลุยออกไหม
100 ถ้าของดีหน่อยก็ ขายอาจจะราคาพอที่เขาจะซื้อได้อะเพื่อนๆจะได้ขายกันนะคะ ก็ลองอธิษฐานดูค่ะ
สีเหลืองสีเหลืองมันหัวฉัน
ขอบคุณบอกรักพี่ป้อนข้าวลูกแป๊บหนึ่งนะ
ผมต้องขึ้นไปสูงกว่าไหมฮะ
วันนี้ก็ทำภารกิจดูแลลูกแป๊บหนึ่งลูกไม่
ยืนบนอะไรได้ไหมเนี่ย
ยืนบนเก้าอี้ตัวนั้นได้ไหมฮะ
เป็นหวัดด้วยจ้ะพี่น้องแล้วก็
ได้สิ
ศีรษะขาน้ำ
เก้าอี้มาแล้วบิง
ก็ค่อยเจอคลิปกันพอดูแลลูกเสร็จเดี๋ยวค่อยจะมาทำคลิปแบ่งปันอีกนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆที่กดติดตามนะคะ
ทีนี้ก็เอื้อมถึง เดี๋ยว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 ระวังหน่อยนะ
ลองใช้เคล็ดลับในการอธิษฐานจิตขอบคุณบอกรักทุกสรรพสิ่งดูนะคะ แล้วก็พูดกับเขาว่าต้องการเอาไปทำอะไรเอาไปขายเอาไปใช้เอาไปคือหลักๆ คือเรามาให้วิธีเคล็ดลับ
ทำแบบนี้ จะได้ไม่หยดเลอะเทอะ
อธิษฐานจิตเอาของไปขายเพื่อให้ได้ตังค์นะคะ
จุ่มสี
ทุกคน
ปาดนิดนึงอ้าว
ลองใช้วิธีนี้ดูขอบคุณนะรักนะแม่จะเอาหนูไปขายขอให้แม่ขายดีขายได้นะ
ไม่หยดนะจ๊ะ
ถ้าขายได้
นี่
แม่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งสร้างบุญสร้างกุศลนะ
เจ้ากระต่ายจอมเลอะกลับมานี่เลย
หรือจะมาร่วมทำบุญกับพี่นิดก็ได้นะคะ
งั้นจุ่มสี
มาร่วมพิมพ์สมุดธรรมะนะคะ
จุ่มสี
ปาดนิดนึง
คาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านกับเราได้นะ หรือว่ามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันนะคะ
ดี
พี่นิดก็ขายสบู่ล้างหน้านะ
ไม่หยด
ทุกคนเปิดรับตัวแทนจำหน่ายจำนวนมากนะคะ
ต้องวาดจิตรกรรมฝาผนังสวยๆแน่ๆมีต้นไม้บินไปบินมาด้วยนะ
ก็เดี๋ยวพี่ว่าจะตั้ง rate ใหม่ที่แรกพี่ตั้งแล้วแหละ ก็เลยว่าจะเอาราคา rate
แล้วก็สีสันมากมาย
ที่แบบว่ารับ dealer นะคะ rate 10,000ก้อนสำหรับคนที่เป็น dealer
สีอะไรต่อดีลุง
เอ๊
เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะคะ ทุกคนใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้
ต้องใช้แปรงสีแดงสิก็นี่ไงสีแดง
ความรู้สร้างตัวตน อยากขายของในโลกออนไลน์เป็นนะคะทักมาที่
ดูสิ
Facebook นิตยากรโสภา
สีส้มนี่นะ ก็จะเอาไปผสมกันนะสิ
นะคะ แล้วก็ add ไลน์ 0985049763นะจ๊ะพี่น้อง
งั้นเอาแปรงสีแดงไปใช้ดีไหม สีมันจะได้ไม่ผสมกันไง
บอกเลยว่าพี่นิดอะสามารถ train ให้ทุกคนขายดีขายเป็นขายปัง
นี่ไงแปรงสีแดง
อย่าลืมจุ่มสี
ได้ค่ะ จากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยทำมาได้ค่ะยินดีแนะนำให้นะคะ
ปาดนิดนึง
ใครสนใจอยากจะหาอีกเงินอีกทางในช่องทางออนไลน์
อ้าว ไม่หยดแล้ว
ก็ทักมาหาพี่ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้กับสินค้าที่ตัวเองมี หรือแม้กระทั่ง
โอ้โอ้
ของเล่นลูกที่ไม่ได้ใช้แล้ว เอาไปขายก็จะได้ตังค์มาแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ